สวัสดีครับ สวัสดียามดึก ยามค่ำคืนค่ำมืดของวันพุธที่ 18 ธันวาคม 2567 นะครับ ก็เป็นเดือนสุดท้ายปลายปีละ วันนี้ก็มาเจอกันอีกเช่นเคย กับไม้ยามดึก บริเวณขอบโอ่งปากโอ่งเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ไม่มีเวลามากเท่าไหร่นะฮะ ก็ว่าจะพาทำคลิปเดินแนะนำอธิบายอะไรหลายๆอย่างก็คงไม่ได้ทำเนื่องจาก อากาศเย็นค่ำมืดดึกแล้ว แล้วก็มีไม้มาแบ่งนิดหน่อยนะครับ ก็จะมีโซนนี้แล้วก็ ราชินีชุดแดงของแม่บ้านอีกโซนหนึ่งนะครับ ไม่รอช้า ไปกันเลยนะสำหรับต้นแรกเป็นถังพลอยนะครับ เป็นถังพลอย ดูใบนะครับ ใบสวย ดอกมาดีนะครับ ดอกแบบนี้ ให้ดูรอบๆนะ ให้ดูรอบๆนะครับ เป็นถังพลอยนางพญา มันเป็น อะไรเขาเรียกว่าอะไรล่ะ อาราบิคัมผสมไทยโซโคนะครับ นี่ ดูนะฮะ ดูสไตล์ รากนะฮะ เวลาท่านรับไปรากก็เพียงแค่เหวี่ยงออกเหวี่ยงออกนะครับ อันนี้ผมเปลือยโชว์รากให้เท่านั้นเอง พยายามอย่าให้รากเขางอเข้าไปหาลำต้นก็พอ สังเกตว่าเวลาผมปลูกผมก็จะยัดถ้วยโฟมข้างล่างก็จะเป็น ดินปลูก หรืออาจจะเป็นกระถางก็ได้กับถ้วยโฟมค้ำเขาไว้ ค่อยดึงแผ่ออกมานะฮะและมาเล่นรากเส้นพวกนี้ กินเร็วโตเร็วนะครับ ประมาณนี้เห็นไหมรากนี้ผมก็ตัดมันก็แตกออกมาใหม่ รากเราเล่นได้แล้วแต่จินตนาการ แล้วทีนี้กิ่งเขาก็กระชับนะครับ ไม่ได้ยืดนะ ถ้าเขาโผล่มาแบบนี้ก็ตัดทดเลย ตัดทดบังคับบังคับแล้วก็ให้เขาแผ่ออกแนวตั้งๆประมาณนี้ ไม่ต้องแผ่ออกข้างมาก มันเอียงเป็นพีระมิดนะครับ ตั้งๆก็จะสวยไม่ได้เปลืองกระถางด้วย ถ้าเราแผ่ออกข้างไปแบบนี้ หากระถาง <laughs> โอ้ กระถางเมตรหนึ่งนะครับ แผ่ออกไปเนี่ยกระจายแบบนี้เห็นไหม แผ่กระจายยาวไหมตอนนี้ยาวยาวยาว ประมาณนั้นนะครับ ต้นนี้ถังพลอยนางพญาที่ 880 บาทนะครับ ต่อไปกันเลย ต่อไปเป็น วังดอกดกผสมวังเตี้ยนะ ถ้าเป็นวังเตี้ยจริงๆใบเขาจะเป็นอาราบิคัม ใบขน อันนี้ใบลื่นเงานะ ใบลื่นเงา สไตล์ไม้สไตล์วังก็ดอกใหญ่นะครับ ดอกใหญ่อยู่แล้วประมาณนี้ โชว์รากกันเลย เป็น พุ่มกิ่งแน่นนะครับ โชว์รากกันรอบๆไปเลย นี่นะฮะ นี่ โชว์รอบๆต้นนี้ก็จะมีเพียงตำหนิตรงนี้ นิดนึงนะครับเป็นแผลแต่ว่าหายแล้วล่ะนะ ดูดอกมาแน่นๆเลยนะครับ ให้ดูรอบๆฝั่งนี้เป็นไงนะฮะก็มาครบหมดนะครับ เดิมทีก็ทำเป็นรากตะขาบไว้นั่นแหละแต่ว่า เขาเรียกว่าเอาไม่ทันมันก็จะงอเข้าไปกลายเป็นทรงฟักทอง ก็ปล่อยปล่อยปล่อยยกขึ้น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 แล้วค่อยมาเล่นรากฝอยด้านล่างเอานะครับการทำการเลี้ยงไม้ในลักษณะนี้นะฮะ ต้นนี้นะครับ วางเตี้ยวางดอกดกก็ เปิดราคาไว้ที่580 บาทนะครับสำหรับอาราบิคัม มีท่านหนึ่งที่ถามมาเกี่ยวกับอาราบิคัมราคาไม่ถึงพันมีไหมก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ต้นต่อไปนะครับ เป็นกำไลมรกต นะครับกำไลมรกต ตัวนี้ใบลื่นนะครับใบลื่นใบลื่น นี่ สวยนะครับ ชั้นกิ่งแน่น กิ่งครบทุกด้านนะครับครบสวย รากก็โชว์เลยลงทุกด้านนะครับ เห็นไหม รากชนิดที่มันชี้แบบนี้ตัดเลยนะครับทำไมเวลาทำไม้จะต้องตัดแต่งถ้าอยากให้สวยแต่ว่า ถ้าท่านได้ไม้ไปที่เขาทำรากไว้สวยๆแต่งแต่ท่านไม่ได้ไปแต่งต่อรับรองมันก็จะเป็นในลักษณะ ทั่วไปงอไปตะพื้ตะพือนะ อันนี้อ่ะมาดูรอบๆกันเลย โอ้นี่นะครับ สวยไหมด้านนี้ก็รากก็แทงมา ครบรอบด้านนะครับชั้นกิ่งก็ได้ อ่ะด้านนี้ล่ะได้ไหมก็ได้นะครับ อ่ะดูเอาตัวนี้เป็นหน้าไม้ก็ได้นะครับต้นนี้สวยมาก รากแทงมาครบทุกฝั่งเลยไม่มีแหว่งนะครับ ส่วนชั้นกิ่งก็ตรงนี้ซ้ายขวาเป๊ะนะครับ ใบก็สวย ได้ทุกด้านนะครับต้นนี้ได้ทุกด้าน ไม้สวยๆไปทำต่อเลยนะ บางที่ก็ ไม้ฟอร์มไม่สวยมันก็ไปไม่ได้นะ กิ่งนี้ก็ไปทดเอานะครับ กำไลมรกต980 บาทนะครับตัวนี้ต่อไปจะเป็นมงกุฎทองผสมกะละแมนะ เป็นไม้ดำรากลีลา380 บาทนะครับเดี๋ยวเรามาดูรากรอบๆหญ้ามันกระไรบ่ได้ดึงหญ้าออกนะครับโอ้ย นี่ครับ เป็นไม้ทรงยืน รากลีลาเผื่อท่านใดสนใจ ใบขนนะครับเป็น กะละแม DDC เนี่ยมันเป็นอาราบิคัม นี่ดอกสีเข้มมันเหมือน บีบีวังสมบูรณ์นั่นแหละ ประมาณนี้นะครับ380 บาทสุดท้ายก็เป็นโครงมรกต เป็นโครงมรกต นี่ ดอกใหญ่นะฮะดอกใหญ่มากนะครับ ต้นแม่เขาก็ต้นใหญ่ๆที่อยู่ ด้านข้างบ้านผมนั่นแหละ280 บาทนะครับเห็นแบบนี้นะ โอ้โหโขดข้างล่างแน่นมากนะถ้าผมยกขึ้นนี่ไม่ธรรมดา ให้ดูดอกนะครับ ไปเร็วหน่อยนะครับวันนี้ไปเร็วหน่อยเพราะว่าเวลาเหลือน้อยเวลาเหลือน้อยเวลาเหลือจำกัดนะครับ เดี๋ยวไปทางโซนของแม่บ้านกันเลย ในขณะที่ไปก็เดินผ่าน ทางนี้ ถังทองก็มีโอกาสได้คุยกับพี่โก้นะฮะ มีโอกาสได้คุยกันอยู่เรื่องของถังทองการพัฒนา มีโอกาสทำคลิปยาวเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ กระทิงทองก็ใช้ได้นะ กระทิงทอง ดูช่อดอกกระทิงทองนะครับ โอ้โห เป็นไงบ้างฮะ เดี๋ยวเจอกัน <laughs> ไปกันเลย ผ่านมาเห็นไหมเสียบแล้วนะครับ เมื่อก่อนเป็นยักษ์ ตระกูลยักษ์เสาอาราบิคัม ทรง1 2 3 4 5 เสาขึ้นลำสวยนะครับต้นนี้ลำสวยลำพังตอที่ทรงนี้ก็ปาเข้าไปเกือบ 2,000 เลยนะครับถ้าขายเฉพาะตัวต้นตอเนี่ย เลี้ยงให้ใหญ่ให้โตก็ได้แต่ทีนี้ ผมก็มาตัดเสียบสิครับนะ เสียบอะไรเดี๋ยวมารอดูเป็นไม้สายใหม่อยู่ในใจเสมอรอติดตามกันเอานะครับ เจ้านี่ก็เพชร อาราบิคัมเพชรภูเวียงนะ PPW ก็ เดี๋ยวจะได้เขี่ยนั่นแหละ ติดแล้ว การเสียบยอดแบบนี้ มันสวยเวลามันโตมันกลืนนะครับมันสวย โอ้แบตเตอรี่ผมจะหมดแล้วไป เข้าไปนะครับ8 นาที ค่าจะฝอยหลาย ขออนุญาตนะครับวันนี้รีบหน่อยเวลา มีน้อย ผมเหลือถ้าผมทำ S1 มีท่านใดสนใจไหมครับ ตัวนี้เป็นกิ่ง S1 นะ S1 ปลายกิ่งดำ ขายเท่าใดดีล่ะ โอ้ยโคตรใหญ่แท้ ลีลานะฮะ 1,200 รวมส่งนะครับ S1 โอ้ดอกแดงสวยเข้มนะ S1 แล้วก็มีกิ่งนี้ กิ่งนี้ ไม่แน่ใจว่าเป็นอาราบิคัมตัวไหน เอาค่อยว่ากัน ไม้ในนี้แหละไม้มรดกนะครับ เอาไหม มันจะเหมือนกับเพชรหนองเรือนี่แต่มันไม่ใช่หรอกครับแต่ทรงแท่งแบบนี้ ไม่ใช่ไม้เสียบนะ เป็นตอผมว่าตอของไอ้ที่เอาไปเสียบเพชรหนองเรือนะ มันเป็นตอไอ้นี้แหละ ไม่แน่ใจว่าเป็นหน้าวังตัวไหนนะครับ ถ้าสนใจตัวนี้ก็แบ่งได้นะ เช็คโค้ดก่อนพอใช้ได้ สัก700นะครับ760 บาทพอได้ค่าส่งนะ พอได้ค่าแพ็คค่าส่ง อันนี้ยังอยู่นะ ยักษ์ดำออแบ็กแบบนี้ ราชินีทุ่งเศรษฐี พามาดูลักษณะการแทงดอกเขานะ เห็นไหม ออกดอกนี่ ตามตากิ่งนี่ออกไปทั่วไปมั่วเลยนะ ดีนะครับไม้เดี๋ยว จะรีวิวจะพัฒนาให้ดูนะนี่ เวลาลักษณะเขาไอ้ราชินีทุ่งเศรษฐีนี่เห็นไหม มันไล่สเต็ป ไปหมดเลย เข้าท่าอยู่นะสายนี้ เห็นปะ ตามลำต้นก็ออกไปหมด <laughs> กิ่งตากิ่งอะไรแล้วก็ปลายกิ่งเขาเป็นกำแพงนะครับ เดี๋ยวค่อยมารีวิวกันให้เปลี่ยนดินก่อน มากันเลยนะครับ ผ่านไป11 นาทีแล้ว ผมจัดเป็นชุดนะ หลายๆท่านที่ถามหา ก็เลยจะมาจัดเป็นชุดชุดละ2ต้น ไม่แพงนะครับ ชุดละ2ต้นเริ่มกันเลยที่ชุด A ชุด A ก็จะมีอันนี้กิ่งคู่นี่นะครับราชินีชุดแดงเวลาเข้ามาไม่ต้องบรรยายมากนะครับ ชุด A ก็2ต้นนี้ขายที่390 บาทนะครับก็ตกต้นละ100กว่าบาทเองเป็นราคารวมส่งแล้วนะครับไม่ใช่ว่ามาเพิ่มราคาส่งทีหลังนะเดี๋ยวมันจะเป็นอีกราคาหนึ่งถ้าแยกกันแบบนั้นนะครับ อันนี้คือราคารวมส่งนะ390 บาทชุด A ต่อไป ชุด B ก็เหมือนกันนะครับ2ต้นอันนั้นได้หลายกิ่งเลยอันนี้ก็ ต่อใหญ่ยาวนะก็ชุด B ก็390ต่อไปชุด C ชุด C ก็สวยนะครับแต่เล็กกว่าเขาหน่อยก็เป็นชุด C ที่380 บาทนะครับ2ต้นไปเลยกันพลาด เอาไปเลี้ยงดูเอาไปเลี้ยงไว้เสียบประมาณนั้น ต่อไปชุด D ชุด D จะเป็นราชินีชุดแดง1ต้นต้นนี้ แต่นี้เป็นไม้สายพันธุ์ใหม่ผมก็ไม่มั่นใจว่าแม่มันอยู่ไหน แต่ใบสวยนะครับ ใบสวยเงาประหลอดแบบนี้เลย ช่อดอกก็กำลังมาแบบนี้นะครับ กำลังมาแบบนี้ คู่นี้2ต้นราชินีชุดแดงกับสายใหม่ยังไม่ตั้งชื่อ380 บาทนะครับ ชุดดีนะชุดดี และสุดท้ายก็เป็นไม้อันใหม่นั่นแหละ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอะไร <laughs> แต่ว่าให้แม่บ้านเสียบไว้นะครับกิ่งมันเหลือว่าให้เสียบไว้ ช่อดอกก็มาแบบนี้นะ แต่มันก็ต้องมีเหตุผลอะไรสักอย่างแหละที่ผมเสียบ มันก็เหมือนกับทิงแดงนี่แหละตอนแรกๆก็ไม่มีใครสนใจ ก็ถือว่าปล่อยไปนะครับสายพันธุ์ใหม่ท่านก็รอติดตามเอาแล้วกัน280นะครับก็มีเท่านี้นะครับของ แม่บ้านและการนำเสนอวันนี้ ก่อนไปก็พามาดูดอกของถังทองนะครับ ถังทองสงสัยผมจะต้อง ได้เสียบแล้วล่ะ ไม่ไหวนะฮะ ผมต้องเสียบละเพราะว่าเขี่ยเดี๋ยวจะลองเขี่ยอีกสักรอบปีนี้แต่คิดว่า น่าจะไม่ได้ หรือฝีมือไม่ถึงก็ไม่รู้ นะครับพาดูดอกถังทองไปก่อน สไตล์กิ่งนะไม่เหมือนไม้ อย่างอื่นนะ แต่ถังทองก็มีหลายรุ่นนะครับมีหลายรุ่น รุ่น 1 2 3 4 5 6 7เพราะ8ไม่นิ่งพี่โก้ก็หยุดทำนะครับ9ไม่มี9ก็ไม่ทำละ แล้วก็โดดมาเลยมาเป็น6 4 6 5 6 6 6 7 6 4นี่6 4ญี่ปุ่นเอาไปหมด อันนี้ที่ คุณพี่เล่ามานะ64เขาเอาไปหมดเลยไปทั้งสวนเป็นพันต้น 2,000 ต้นก็ไป64แล้วก็66เขาก็เอาไปอีก ก็จะเหลือ65อยู่นิดหน่อย ถังทองนะก็คือจะนับเป็นปีพศแล้วไม่นับรุ่น ก็มีสุดท้ายที่คุณพี่ยังทำอยู่ก็จะเป็นรุ่น67นะครับ67ตัวล่าสุดแต่ก็ยังไม่ได้ออกมานะมีออกมาช่วงหนึ่งเล็กๆเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ ก็พามารีวิว แบตผมจะหมดแล้ว เดี๋ยวจะไปโหลดช้าอีก นะครับ มาดูต้นนี้ก็ดอกดกผมว่าแล้ว สวยนะครับอยู่ ไม่ธรรมดา เป็นกิ่งเขานะครับ ไม้มรดก สวยงาม ไอ้นี่ไม่แน่ใจว่าไอ้นี่หรือเปล่าเป็น เดี๋ยวต้องไปเทียบกับไอ้เจ้าเพชรหนองเรือนะฮะ คิดว่าอาจจะเป็นต้นแม่เขาอะนะครับ เพราะเพชรหนองเรือหน้าบ้านผมมันเป็นเสียบ ต้องเทียบใบกันดู เป็นไม้มรดกจากสวนเอื้อมพรนะครับ อ่ะสำหรับค่ำคืนนี้ก็ขออนุญาต จบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ